สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผมเมย์โตโยต้าชัวร์ซัมมิทสาขาอ่อนนุชนะครับเช่นเคยครับวันนี้ผมก็มีรถสวยๆนะครับมาฝากคุณลูกค้านะครับ1คันนะครับนั่นก็คือ Fortuner นะครับ 2.8 V Auto ปี 2019 นะครับซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อหลังนะครับสำหรับหน้าตาคนขายเนี่ยไม่ได้หล่อไม่ได้เร้าใจอะไรไม่ต้องไปสนใจนะครับดูรถสวยๆกันพอนะครับเบาแล้วกับป้าย และนี่ก็คือนะครับหน้าตาของ Fortuner นะครับที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็น 2.8 V ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังรุ่นปี 2019 ครับผม สภาพหน้าตาหล่อๆสีดำเงาวับแบบนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับมาดูตัวจริงและทดลองได้ที่โชว์รูม โตโยต้าชัวร์ซัมมิทอ่อนนุชของเรานะครับผม เราเปิดให้บริการทุกวันนะครับยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับนัดได้ทุกวันนะครับผมมาได้ทุกวันครับผม ครับผมเราดูหน้าตาภายนอกกันไปแล้วนะครับเรามาลองดูกันภายในกันบ้างนะครับสำหรับ Fortuner ในรุ่น V นะฮะเบาะคู่หน้าจะปรับไฟฟ้าทั้งคู่และเรียบร้อยแล้วนะครับผม กุญแจ Push Start Keyless มีมาให้ครับพวงมาลัย Multifunction นะครับผม ปุ่มควบคุมสวิตช์ต่างๆนะครับ Eco Mode Power Mode นะครับสวิตช์ Start Stop นะฮะแล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 83,591 กิโลเมตรครับผมซึ่งในรุ่น 2.8V นะครับจะได้ shift เกียร์ที่พวงมาลัยมาด้วยนะครับผม ก็เพิ่มความสนุกเร้าใจไปอีกแบบนะฮะ Cruise Control มีมาให้ครับในรุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ปุ่มสวิตช์ควบคุมต่างๆที่พวงมาลัยนะครับ ภายในห้องโดยสารครับเบาะหนังนะครับคุมโทนสีน้ำตาลเข้มนะฮะก็ดู หรูหราดีนะครับผม แอร์ในด้านหลังนะครับ สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนั่งสบายแน่นอนครับผม ดูห้องเก็บสัมภาระในด้านท้ายครับเหลือเฟือครับสำหรับครอบครัวใหญ่ๆนะครับผม ครับและสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะครับกับแคมเปญนะครับกับของทาง Toyota Sure Summit นะครับของเราณตอนนี้นะครับดอกเบี้ยต่ำสุดครับเริ่มต้น 2.79% นะครับผมนาน 5 ปีนะฮะมีไฟแนนซ์ของธนชาติ Leasing นะฮะ Toyota Leasing นะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ ประวัติการชำระดีนะครับก็จะได้รับดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมก็อย่าลืมนะครับคุณลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อสอบถามทาง ผมเข้ามาได้นะครับเมโตโยต้าชัวร์ซัมมิทสาขาอ่อนนุชยินดีจัดหารถให้ตามความต้องการของคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการรับประกันนะครับสำหรับ Fortuner นะครับ 2.8V Auto 2019 คันนี้นะครับ อยู่ในเกรด Certified Used Car นั่นหมายถึงว่า Toyota ชัวร์ซัมมิทของเราเนี่ยรับประกันคุณภาพในส่วนของตัวรถแล้วก็เครื่องยนต์ให้ 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรครับผม และสุดท้ายครับ ในเรื่องของราคานะครับ Toyota ชัวร์ซัมมิทของเรานะครับ ปรับลดราคานะครับ มาอยู่ที่ 1 ล้านนะครับกับอีก 48,000 บาทเท่านั้นนะครับ กับ Fortuner 2.8V Auto 2019 ขับเคลื่อน 2 ล้อหลังหล่อๆแบบนี้นะครับ คุณลูกค้าต้องมาดูตัวจริงมาทดลองขับนะครับ ติดต่อผมมานะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ติดต่อผมที่เบอร์ 091 ครับ 887 3737 นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะเอารถรุ่นไหนมาขายนะครับ มานำเสนอให้คุณลูกค้าได้ดูนะครับ ก็ฝากคุณลูกค้าติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเมย์โตโยต้าชัวร์ซัมมิทอ่อนนุชก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ